สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิมาสาธิตวิธีการทอดปลาส้มสมุนไพรนะคะเนาะอันดับแรกเราก็ตั้งกระทะให้มันร้อนแล้วเราก็เอาปลาส้มใส่นะคะเนาะอ่าปลาส้มเราสิชุบแป้งหรือว่าชุบไข่ทอดก็ได้นะคะเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาทอดทอดให้มันเหลืองงามแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะเนาะอ่าหลังจากนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเราสิมาเฮ็ดเครื่องค่ะ แล้วเราก็มาตำตะไคร้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตำให้มันแหลกพอประมาณค่ะตำต่อไปค่ะตำให้มันแหลกนะคะ แล้วเราก็มาใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมเราก็ตำต่อไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตำตำตำค่ะตำให้มันแหลกพอประมาณค่ะอย่าตำให้มันแหลกหลายนะคะเนาะแล้วตำออกมาแล้วเขาจะเป็นจังซี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นเราก็มาเจียวค่ะ เจียวค่ะ เจียวให้มันเหลืองงามค่ะให้มันเหลืองกรอบงามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้มันเหลืองอร่ามงามตาค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เอามาโรยค่ะโรยใส่ปลาที่เราทอดไว้นะคะโรยออกมาแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามหลายเป็นตาแซ่บหลายงามคือคนเฮ็ดนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นเราก็มากินค่ะซิมค่ะ โอ้ยนัวแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็ไปทักทายกันที่เพจได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย